เฮด ไอติมค่ะ นี่ฉันซื้อมาถ้วย60 บาทเองนะคะ
ไอติมอะไรถ้วยละตั้ง60แพงก็แพงเอาเงินไปซื้อข้าวกินได้ตั้ง2 มื้อ ทำไมคุณถึงใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้เนี่ย
เอ้า ฉันไม่ได้กินไอติมทุกวันสักหน่อย อีกอย่างมันก็แค่ถ้วยละ60 บาทเองนี่คะ ไม่เห็นจะแพงตรงไหนเลยอะ โห อร่อยมากเลยค่ะ ลองชิมดูนะคะ อ้ำ
ผมไม่กิน ไอติมถ้วยละตั้ง60ผมกินไม่ลงหรอก
เป็นอะไรของเขาเนี่ย ไอติมถ้วยละ60 บาท มันแพงไปเหรอ พี่อาร์ต อร่อยมากเลยพี่ พี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แพงหรอก ไอติมเนี้ยพี่ซื้อมาจากนิวซีแลนด์อะลงเครื่องมาเมื่อเช้าก็รีบมาให้เยลลี่กินเลย
โห พี่ชายหนูเนี่ย น่ารักที่สุดเลย แถมเก๊กด้วย พี่เก๊ก
เยลลี่ เรายังไม่ได้บอกแฟนไปใช่ไหม ว่า ตระกูลเราอะเป็นนักธุรกิจหลายพันล้าน
อืม ยังไม่ได้บอกค่ะ หนูกะว่าจะบอกงานแต่งงานนะคะ ทีเดียวเลย
ดีละเพราะว่าติงต้องอย่างเราอะบอกไปใครเขาจะเชื่อ
เยลลี่ วันนี้แม่ผมมาเยี่ยม ท่านอยากเจอคุณนะ เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะพาคุณไปเจอแม่ของผมนะ
สวัสดีค่ะคุณน้า
เนี่ยน่ะเหรอแฟนตาเฮด ดูดูแล้วเธอก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา นี่ พ่อแม่เธอมีบ้านกี่หลัง มีรถกี่คัน มีคอนโดปล่อยให้เช่าไหม แล้วบ้านพักตากอากาศมีหรือเปล่า
หนูมีบ้านหลังเดียวค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่อยู่บ้านหลังเดียวกัน รถเป็นของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไม่มีคอนโดปล่อยให้เช่า แล้วก็ไม่มีบ้านพักตากอากาศด้วยค่ะ
ดูท่าทางแล้วอ่ะเธอคงจะไม่ค่อยมีฐานะสินะ แล้วนี่ถ้าแต่งงานกับตาเฮดไปอ่ะ จะอยู่กันยังไง ถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอต้องให้พ่อแม่เธอย้ายออกไปนะ แล้วเธอก็ใช้บ้านของเธอนั่นแหละเป็นเรือนหอ อ๋อ แล้วอีกอย่าง ต้องใช้ชื่อตาเฮดเป็นเจ้าบ้านนะ เพราะผู้ชายต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว เข้าใจไหม
เออ หนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่มีมารยาท ผู้หญิงคนเนี้ย แม่ไม่ชอบนะลูก ครอบครัวไม่มีฐานะ ดูธรรมดาบ้านๆและแม่ดูแล้วอะดูเหมือนจะจนๆอดๆแต่อยากด้วยซ้ำ แล้วดูลูกสิเงินเดือนตั้ง50,000แม่ว่าผู้หญิงคนเนี้ยไม่เหมาะสมกับลูกมันคนละชั้นกัน แม่ว่าลูกหาผู้หญิงคนใหม่ที่รวยๆกว่านี้ดีกว่านะ
ครับแม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงเนี้ย ผมกำลังตามจีบลูกสาวเจ้าของบริษัทที่ผมกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวถ้าผมจีบเขาติดเนี่ย ผมจะทิ้งเยลลี่เขาทันทีเลยครับ
ดีมากลูก
ทีแรกผมดูๆแล้ว เยลลี่เขาก็น่าจะพอมีพอกินอยู่บ้าง ไม่คิดเลยว่าจะจนได้ขนาดนี้
ผู้หญิงแบบเนี้ยลูกอย่าไปสนใจเลย
ที่แท้ พวกเขาก็มองคนที่เงินสินะ อ้าว นี่ยังไม่สั่งอาหารกันอีกเหรอคะ น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
เออเอาอันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ อ๋อ เอานี้ด้วยค่ะ หูย เอานี้ด้วยค่ะ อ๋อ แล้วก็เอาปลาทอดสมุนไพรต้มยำกุ้งแล้วก็กุ้งอบด้วยนะคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
แหมแหมหนูเยลลี่นี่ดีจังเลยนะ สั่งอาหารให้นาตั้งเยอะน่ะ คงรู้ว่านาเดินทางมาเหนื่อยใช่ไหมล่ะ นาเนี่ยชอบลูกสะใภ้แบบนี้มากเลยนะจ๊ะ
คุณน้ากินเยอะๆเลยนะคะ ถ้าชอบอะไรก็สั่งเพิ่มได้เลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะ เออ คุณอาคะ พอดีว่าหนูมีงานด่วนต้องรีบไปค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ไปเถอะ เป็นไงอร่อยไหมลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้า ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารทั้งหมดเลยนะคะ
ว่าไงนะ ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ทั้งหมด 6,750 บาทค่ะ คุณลูกค้าสะดวกชำระแบบไหนดีคะ
น้อย นางผู้หญิงคนนี้มันร้ายนักนะ สั่งอาหารมาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ไม่ยอมที่จะจ่ายเงินให้อ่ะ มันทำแบบเนี้ยมันเอาเปรียบเราชัดๆนะลูก
เออ รูดบัตรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แหมแหมแหม ยังไม่ทันได้เลิกกันเลย นี่มีคนอื่นแล้วเหรอคะ คุณนี่ใจร้อนจริงๆเลยนะคะ
คุณอาร์ตครับ นั่นคุณหนูเยลลี่เขามาทำอะไรที่นี่ครับ เอ๊ะ นั่นคุณเฟอร์ ลูกสาวของคุณก๊อต บริษัทที่กำลังเจรจาธุรกิจกับคุณอาร์ตนี่ครับ
งั้นเลิกกันเลยค่ะ แล้วก็เอาของคุณคืนไปด้วย
เราสองคนเลิกกันไปตั้งนานแล้ว นี่คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ผมกับคุณเรามันคนละชั้นกัน คบกันต่อไปอ่ะ มันก็ไปกันไม่รอดหรอก คุณหยุดตามตอแยผมได้แล้ว
มันก็จริงอย่างที่คุณพูดนั่นแหละค่ะ เราสองคนมันคนละชั้นกัน เราสองคน ไม่เหมาะสมกันจริง อย่างที่แม่คุณพูดนั่นแหละค่ะ นี่ของที่คุณเคยให้ฉันมา ฉันเอามาคืน
เดี๋ยวก่อนสิ เธอใช่ไหมแฟนเก่าเฮดอะ วันเสาร์เนี้ยเราจะจัดงานมั่น เป็นงานเล็กๆที่มีแต่เพื่อนๆของฉัน แต่เป็นคนละระดับกับเธอ ที่คนอย่างเธอไม่ได้เจอง่ายๆหรอกนะ เธอก็มางานด้วยสิ
ก็ได้ค่ะ ไหนๆ คุณก็เชิญฉันแล้ว ถ้าไม่ไปเนี่ย มันก็จะดูน่าเกลียดเนาะ งั้นวันเสาร์เจอกันนะคะ
คุณอาร์ตครับ แล้วเรื่องธุรกิจที่เขาขอเจรจาด้วย คุณอาร์ตยังจะคุยต่อด้วยไหมครับ
เอาไว้ก่อน ยังไม่ต้องคุย แล้วคุณก็ตอบรับงานมั่นที่เขาเชิญเราไปด้วย ผมจะไป
นี่ใครอะสวยจังเลย
โหมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ชุดต้องแพงมากแน่ๆเลยอะ
แหม ผ่านมาแค่ไม่กี่วัน สวยขึ้นเป็นกองเลยนะ
ขอโทษนะคะ ฉันสวยแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
นี่เธออย่าคิดนะ ว่าการแต่งหน้านิดๆหน่อยๆ เปลี่ยนเสื้อผ้า สวมสร้อยคอแพงๆ แล้วมันจะยกระดับฐานะอย่างเธอได้ ต่อให้เธอพยายามแค่ไหนอะเธอกับฉันอะก็คนละชั้นอยู่ดี ของพวกเนี้ยฉันใช้เงินซื้อโดยไม่ต้องคิด อาจจะเท่ากับเธอที่ต้องหามาทั้งชีวิตเลยก็ได้นะ
อย่าเอามือสกปรกของคุณมาแตะต้องตัวฉัน เดี๋ยวชุดของฉันจะเปื้อน ถ้าเกิดว่าชุดของฉันเปื้อนขึ้นมานิดหน่อย ฉันกลัวว่า คุณจะไม่มีปัญญาชดใช้อะค่ะ
อ่ะก็ได้ ไหนๆเธอก็มาแล้ว ดื่มด้วยกันหน่อยสิ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ชุดเนี้ย คงเช่ามาใช่ไหม
โห ที่แท้ก็เช่าชุดมา
จริงเหรอเนี่ย
แบบนี้ก็แย่เลยอะดิ
ถ้าเธอคุกเข่า ขอร้องอ้อนวอนฉันอะฉันอาจจะใจดี ซื้อชุดใหม่ให้เธอก็ได้นะ
นี่เยลลี่ ผมก็บอกคุณไปแล้วนะ ว่าผมกับคุณเรามันต่างกันแค่ไหนอะนี่คุณไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง ดูคนอื่นเขามองคุณสิ
ใช่แล้วล่ะครับ เราเป็นคนละชั้นกัน
คุณอาร์ตคะ คุณอาร์ตไม่เห็นบอกฉันเลย ว่าจะมา งานหมั้นของฉันกับเฮดวันนี้
เยลลี่ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
คุณอาครับ นี่เยลลี่แฟนเก่าของผมเองนะครับเขาไม่พอใจที่ผมมาคบกับเฟอร์ ก็เลยมาก่อกวนงานหมั้นของเราสองคน ผมจะลากตัวเธอออกไปให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
คุณกล้ามากนะ ที่แตะตัวน้องสาวผม
แฟนเก่าเฮดเป็น น้องสาวคุณอาร์ตเหรอเนี่ย
คุณเยลลี่จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆอะ
เออ คุณอาร์ตคะ จริง ๆ แล้วฉันกับเยลลี่เนี่ย เราเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ เมื่อกี้เราสองคนแค่ล้อเล่นเองอะค่ะ
ใครเป็นเพื่อนของคุณไม่ทราบ
ในเมื่อพวกคุณไม่ให้เกียรติน้องสาวผม ถ้างั้นธุรกิจที่เรากำลังเจรจากันอยู่ ผมว่าคงไม่จำเป็นแล้วล่ะครับ คุณภูมิ ประกาศออกไปให้ทั่ว บริษัทไหนที่ร่วมมือกับคนพวกนี้ เท่ากับเป็นศัตรูกับผม ทันที
ครับคุณอาร์ต
นี่ เฮดคุณทำอะไรสักอย่างสิ ยืนเบ้ออยู่ทำไม ไหนบอกว่าเป็นแฟนเก่าคุณไง ช่วยหาทางออกหน่อยสิ
เยลลี่ ผมว่า เรามาคุยกันดีๆดีกว่านะครับ
ไม่จำเป็น
เยลลี่ คุณเป็นน้องสาวคุณอาร์ตจริงๆเหรอ ความจริงแล้วอ่ะ ผมยังรักคุณอยู่นะ คุณต้องเชื่อผมนะ
นี่ คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านี้ ผมไม่รู้ว่าบ้านของคุณรวยขนาดนี้อ่ะ งั้น เราสองคนกลับมาคบกันเหมือนเดิมเถอะนะครับผมรักคุณนะ
ที่ผ่านมา คุณคบกับฉันก็เพื่อหวังเงิน วันนั้นที่แม่คุณพูด ฉันได้ยินหมดแล้วล่ะค่ะ ผู้หญิงคนนี้สินะ ที่เป็นลูกสาวเจ้าของบริษัท ที่คุณจ้องจะจับ <laughs> ดูเหมาะสมกันดีนะคะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะเยลลี่ คือว่าเฟอร์ เขาล่อลวงผม ผมก็แค่ตกเป็นเหยื่อที่หลงกลเขาก็เท่านั้นเองอ่ะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคุณต้องเชื่อผมนะเราคบกันมาตั้ง5 ปีอ่ะคุณจะมาทิ้งกันไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะเยลลี่
ฉันเนี่ยนะหลอกลวงคนอย่างคุณอะ แต่ผู้ชายหน้าด้าน
คุณภูมิ คนแบบเนี้ย สมควรที่จะถูกแบนในทุกช่องทาง เอาให้หมดทางหากินกันไปเลย
ได้ครับคุณอาร์ต เดี๋ยวผมจะจัดการให้
เยลลี่ ตระกูลเรา ไม่เคยปล่อยให้ใครรังแกเราฟรีๆ
นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
ชุดของฉันเป็นชุดแบรนด์นอก สั่งตัดเย็บพิเศษ ราคาชุด200,000 บาท เดี๋ยวฉันจะให้ทนายของฉันติดต่อคุณกลับไป เพื่อคุยเรื่องค่าชดเชยทีหลังค่ะ